สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเรื่องของพิธีโสกันแล้วก็การเกศากันมาเล่าให้ฟังกันค่ะ ซึ่งพิธีเหล่านี้ได้หายไปหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งก็มีการสันนิษฐานกันไปหลายนัยยะด้วยกันนะคะ ในหนึ่งบอกว่าเป็นคติความเชื่อเรื่องของขวัญที่อยู่กลางกระหม่อม เด็กไว้จุกเพื่อให้ขวัญมีที่อยู่ มิฉะนั้นเวลาเด็กตกใจจะขวัญหนี ดีก็จะฝ่อด้วย และเด็กจะไม่สบาย อ่อนแอ ร้องงอแง เลี้ยงยาก อีกในหนึ่ง เป็นวิชาการหน่อยก็บอกว่าเด็กทารกกระหม่อมบาง คือกะโหลกยังไม่ปิดดี คนไทยเรามีประเพณีโกนผมไฟหรือผมชุดแรกเมื่อเด็กอายุครบหนึ่งเดือน ด้วยภูมิปัญญาไทย เวลาโกนก็จะเว้นผมทรงกลางกระหม่อมหย่อมหนึ่งเอาไว้ เพื่อปกป้อง พอยาวขึ้นก็เกล้ามัดเป็นจุก นอกจากจุกแล้วก็ยังมีเด็กๆชาวบ้านไว้แกะไว้โกะ ไว้เปีย ซึ่งมักจะมีชื่อเล่นกันว่าไอ้จุกไอ้แกะไอ้เปียและไอ้โกะ เด็กไทยที่ไว้จุกต้องโกนตอนเข้าวัยรุ่น ซึ่งอายุก็ราวๆ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ปี ส่วนเด็กผู้หญิงแก่แดดเร็วกว่า พอประมาณ สิบเอ็ด ปีก็โกนได้แล้ว เด็กผู้ชายต้องอายุ สิบสาม ถึงจะโกนได้ เด็กไทยแต่เดิมไว้จุกกันทุกระดับชั้นไม่ว่าจะยากดีมีจน ตลอดถึงชั้นเจ้านาย การโกนจุกนั้นจะต้องเป็นพิธีรีตอง ไม่ได้อยู่ๆก็โกนกันเฉยๆ แต่เป็นชาวบ้านก็มีพิธีง่ายๆ ผู้มีอันจะกินก็วิจิตรขึ้นมาหน่อย ถือเป็นหน้าเป็นตา บ่งบอกฐานะ ถ้าเป็นเจ้านายก็เป็นการพระราชพิธีสำคัญทีเดียว พิธีโกนพระเมาลีหรือจุกเจ้านายชั้นเจ้าฟ้าและชั้นพระองค์เจ้า เรียกกันว่าโสกัน ส่วนพิธีชั้นหม่อมเจ้า หม่อมราชวงศ์ เรียกว่าเกศากัน ขนาดและความอลังการของพิธีก็ลดหลั่นลงมาตามลำดับยศศักดิ์ของเจ้านาย ตอนต้นสมัยรัชกาลที่หนึ่งเมื่อสถาปนากรุงเทพมหานครแล้ว ก็ยังติดศึกพม่าอยู่ไม่ว่างเว้น ดังนั้นเจ้าฟ้าทั้งเจ็ดพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า จึงได้ทรงเข้าพิธีโสกันอย่างพอสังเขป เดชะบุญที่สมัยนั้นยังมีเจ้าฟ้าพินทุวดี พระราชธิดาของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ซึ่งเคยเข้าพิธีโสกันใหญ่อย่างเต็มรูปแบบ และทรงเคยเห็นงานพิธีโสกันของเจ้าพี่เจ้าน้องหลายครั้ง จึงทรงรู้รายละเอียดพิธีโสกัน และธรรมเนียมโบราณอื่นๆของอยุธยาตอนปลายหลายอย่าง และทรงอยากจะสืบทอดรักษาโบราณประเพณีเอาไว้ ขณะนั้นพระองค์ทรงพระชรามากแล้ว เกรงว่าหากสิ้นพระชนม์ก็จะไม่มีผู้รู้อีก แต่ครั้นบ้านเมืองปลอดศึกสงครามแล้ว เจ้าฟ้าของวังหลวงในรัชกาลที่หนึ่งก็ทรงผ่านพิธีโสกันกันหมดแล้ว จึงทูลขอพระบรมราชานุญาต จัดพระราชพิธีโสกันถวายพระองค์เจ้าในกรมพระราชวังบวร หรือวังหน้าอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งก็โปรดเกล้าให้เป็นกรณีพิเศษ เพื่ออนุรักษ์โบราณราชประเพณีเอาไว้ อย่างไรก็ตามต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ได้โปรดเกล้าให้มีพระราชพิธีโสกันพระราชทานให้พระราชธิดาองค์หนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือพระองค์เจ้าจันทบุรี อันประสูติแต่พระมารดาซึ่งเป็นราชบุตรีเจ้าเมืองเวียงจันทร์ โดยจัดเต็มรูปแบบตามตำราโบราณ เทียบเท่ายศเจ้าฟ้า และโปรดเกล้าให้เลื่อนพระยศเป็นสมเด็จเจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดี เป็นโสกันเต็มตามตำราโบราณครั้งแรกในวังหลวงแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะคุณผู้ฟัง ในพิธีเต็มรูปแบบนั้นจะต้องมีเขาไกรลาสจำลองเป็นสำคัญ เขาไกรลาสจำลองที่เห็นในภาพถ่ายสมัยรัชกาลที่สี่และห้า และครั้งสุดท้ายในสมัยรัชกาลที่เจ็ด ก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองนั้นสูงราวตึก สามสี่ ชั้น มีมณฑปอยู่ข้างบน หมายว่าเป็นที่ประทับของพระอิศวร มีสระอโนดาต สัตว์หิมพานต์นานาชนิด มีการไขน้ำจากปากสัตว์ประจำทิศทั้งสี่ของหิมพานต์ อันได้แก่ช้าง ม้า วัว และสิงห์ เพื่อส่งน้ำแด่ผู้เข้าพิธีโสกัน พูดง่ายๆก็คืออาบน้ำล้างพระองค์หลังการโกนพระเมาลีแล้ว ถ้าเป็นพิธีชั้นรองลงมาจะไม่มีเขาไกรลาส แต่จะทำเป็นแท่นส่งน้ำเท่านั้น เขาไกรลาสจำลองจะต้องทำโครงสร้างมั่นคงแข็งแรง รับน้ำหนักได้ดีทีเดียว เพราะต้องมีบันไดให้คนเดินขึ้นไปบนยอดได้ ซึ่งในพิธีจะมีเจ้านายผู้ใหญ่แต่งองค์สมมุติเป็นพระอิศวร เสด็จลงมารับองค์ผู้เข้าพิธี ขึ้นไปประกอบพิธีบนยอดเขา ยังมีพวกแตรสังปี่พาทย์ที่ขึ้นไปคอยประโคม มีพนักงานเปิดม่านปิดม่าน พราหมณ์เจ้าพิธีอีกจำนวนหนึ่ง ในนิยายเรื่องสี่แผ่นดินของอาจารย์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช แม่พลอยกับแม่ช้อยได้เดินไปดูเขาไกรลาสตั้งแต่ตอนก่อสร้างทีเดียว เล่าว่าพวกโขดหินทั้งหลายทำด้วยโครงไม้ไผ่บุแผ่นดีบุก ประดับดอกไม้และลูกแก้วแขวน เมื่อยามกลางคืนต้องแสงไฟดูสวยงามระยิบระยับทั้งรอบเขาพระสุเมรุ ทำเป็นคูหาหลายคูหา ตั้งตุ๊กตาไขลานกลกระดิกตัวได้เหมือนคนจริงๆ แต่ละคูหาก็แสดงเรื่องต่างๆ มีรามเกียรติ์บ้าง อิเหนาบ้าง สังทองบ้าง จับเอาตอนใดตอนหนึ่งมาแสดง นั่นคือเขาไกรลาสสมัยรัชกาลที่ห้า ซึ่งจะใช้เทคโนโลยีใหม่ๆบ้างแล้วนะคะคุณผู้ฟัง การพระราชพิธีโสกันและเกศากันจะกินเวลา สามถึงห้า วัน แล้วแต่ขนาดของพระราชพิธี ถ้าจัดเต็มอัตราจะมีการเสด็จไปฟังพระเจริญพระพุทธมนต์สามวันแรก วันที่สี่เป็นวันโสกัน ตอนเช้าโกนพระเมาลีและส่งน้ำ ตอนบ่ายเข้าพิธีเวียนแว่นเทียนสมโภช วันที่ห้าลอยพระเกศาในแม่น้ำ การจะเสด็จไปมาในพิธีทั้งห้าวันนั้น จะประทับพระยานมาศ ก็คือเสลี่ยงแปดคนหามหรือสิบคนหาม แห่แหนกันเป็นขบวนใหญ่ ประกอบดนตรีทุกครั้ง และการเสด็จขึ้นประทับบนเสลี่ยงแต่ละครั้ง พระเจ้าอยู่หัวมักจะทรงเป็นผู้จูงพระหัตถ์ส่งขึ้นทุกครั้งไป น้อยครั้งนักที่จะใช้ผู้แทนพระองค์ และในเรื่องสี่แผ่นดินอีกนั่นเองที่แม่พลอยกับแม่ช้อย ได้ดูขบวนแห่ในพระราชพิธีโสกันครั้งใหญ่ยิ่ง คงจะเป็นพระราชพิธีโสกันของพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต สยามกุฎราชกุมารพระองค์แรกของสยาม ขบวนนั้นนำด้วยแตรวงฝรั่ง ตามด้วยแถวทหาร พ้นจากนั้นก็จะเป็นกลองแขกและปี่ชวา ที่ชอบเรียกกันสนุกสนุกว่าเพิงพรวด ตามที่ได้ยินเสียงของมัน ขุนนางตามด้วยมหาดเล็กประนมมือกันเป็นคู่เป็นคู่ ตามด้วยขบวนเด็กๆ ต่อด้วยกลองชนะ แตร สัง ขบวนเชิญเครื่องสูง ซึ่งมีคนแต่งเป็นพระอินทร์ พระพรหม ถือเครื่องสูงพวกฉัตรและบังแทรก ตามด้วยขบวนพราหมณ์ เป่าสัง แกว่งบันเดาะดังปง ปง ปง มีพราหมณ์โปรยข้าวตอกไปตามทาง ในระหว่างเครื่องสูงมีมหาดเล็กถือพระแสงแซงอยู่ด้วย มีเด็กผู้ชายเล็กๆคู่หนึ่ง ถือขนนกการเวก มีนางมยุรฉัตรคู่หนึ่ง นุ่งผ้ายกจีบ ใส่เครื่องทองแท้ ถือช่อหางนกยูง และนางถือกิ่งไม้เงินทอง ซึ่งมยุรฉัตรนี้จะมีให้เฉพาะเจ้านายชั้นสูงจริงๆนะคะคุณผู้ฟัง เจ้านายองค์ที่จะโสกัน ซึ่งแม่พลอยในสี่แผ่นดินเรียกว่าทูลกระหม่อม ทรงเครื่องประดับเพชรล้วน ประทับมาบนพระยานมาศ จากนั้นก็จะเป็นขบวนขุนนางตามเสด็จ นางเชิญเครื่องนางพัดเจ็ดคน แล้วจึงถึงพวกนางสะซึ่งแต่งตัวสวยงาม และพวกข้าหลวงตามเสด็จรั้งท้าย ชุดฉลองพระองค์โสกันตลอดพิธีจะมีอยู่สี่สำรับด้วยกัน สำรับที่หนึ่งใช้ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายชายหรือหญิง ก็แต่งพระองค์เป็นชายอย่างพระราชกุมารหมด ถ้าเป็นภาษาละครก็จะเรียกว่าแต่งเป็นตัวพระทั้งหมด ก็คือเสื้อแขนกระบอกทรงภูษาโจงกระเบน ทับสนับเพลาเชิงงอน มีผ้าห้อยหน้า ผ้าห้อยข้าง คาดเข็มขัดรัดพระองค์ มีปั้นเหน่ง ทรงกรองพระศรนวมประดับอัญมณี สร้อยสังวาล พาอุรัต ทองกร ปวลับ กำไรและกระพรวนข้อพระบาท ถุงน่อง ฉลองพระบาท ความอลังการของเครื่องประดับแตกต่างกันตามยศศักดิ์ ที่เห็นชัดสุดเห็นจะเป็นเครื่องศิราภรณ์ แต่งครอบพระเมาลี ถ้าชั้นเจ้าฟ้าพระองค์เจ้าจะสวมพระเกี้ยวยอด ก็คือยอดแหลมๆ ถ้าชั้นรองลงไปก็จะเป็นเกี้ยวดอกไม้ไหว ก็คือไม่มียอดแหลม ลดลงไปอีกเรื่อยๆจนถึงพวงมาลัยดอกไม้ ที่ครอบนี้ครอบเฉพาะจุกนะคะคุณผู้ฟัง ทาเขม่าบนเกศารอบเชิงจุกให้ดำชัด เพื่อเน้นไรเกศาให้เห็นชัดเจน ส่วนอื่นโกนเกลี้ยงหมดจด สำรับที่สองใช้ในวันโสกันหรือเกศากัน เรียกว่าชุดเครื่องถอด พูดง่ายๆคือเตรียมจะเปียกองค์ตอนสรงน้ำนั่นเอง ที่เรียกกันว่าเครื่องถอดก็น่าจะเป็นเพราะถอดภูษาและสนับเพลาออก แล้วนุ่งผ้าขาว เสื้อแขนกุดขาว ห่มสบายขาวขลิบทอง แต่ทรงใส่เครื่องประดับทั้งชุดเหมือนเดิม พร้อมพระเกี้ยวด้วย พอตอนจะตัดพระเมาลี พนักงานก็จะถอดพระเกี้ยวที่ครอบออก ใช้พายเงินพายทอง และพายนาคด้ามเล็กๆ แบ่งเกศาเป็นสามปอย รัดด้วยลวดทองเงินนาคตามลำดับ แล้วจึงผูกแหวนประดับพลอยนพรัตน์ทั้งสามปอย พอได้ฤกษ์ แตรสังปี่พาทย์ประโคม ประธานในพิธีตัดปอยที่หนึ่ง ผู้ใหญ่ในสกุลตัดปอยที่สอง และพระราชบิดาตัดปอยที่สาม หลังจากนั้นก็จะมีผู้ทำหน้าที่ถวายโกนพระเกศาที่เหลือให้เกลี้ยงเกลาด้วยมีดโกน จากนั้นก็พร้อมที่จะสรงน้ำ ก่อนจะเข้าแท่นสรงก็เปลื้องเครื่องประดับที่เปียกน้ำไม่ได้บางชิ้น อย่างเช่น นวมกรองพระสอออกก่อน แล้วจึงสรงน้ำ เมื่อสรงน้ำเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นฉลองพระองค์ชุดที่สาม ก็คือเสื้อแขนกระบอก สวมสนับเพลา นุ่งผ้ายกไหมแล่งทองแบบจีบหน้านาง แทนการนุ่งแบบโจง ห่มครุยทอง เฉวียงบ่าซ้าย หรือสวมเฉพาะแขนครุยซ้าย ส่วนแขนครุยขวาไม่สวม แต่ตลบกลับขึ้นพาดบ่าซ้ายแบบห่มสบาย ถ้าเป็นเจ้านายหญิงก็จะห่มสบายสะพัก คือสบายอย่างหนาปั้นดิ้นเงินดิ้นทองแทน แล้วทรงเครื่องประดับเต็มที่เหมือนเดิม เพียงแต่ส่วนศีรษะซึ่งบัดนี้ไม่มีจุกแล้วก็สวมมงคลย่นประดับดอกไม้ทิศแล้วเหน็บใบมะตูมที่พระกัน มงคลย่นก็คือสายสิญจน์หนึ่งร้อยแปดเส้น นำมาจับมัดเป็นรูปห่วงกลม ฉลองพระองค์สำรับที่สี่ในพิธีเวียนแว่นเทียนสมโภช ถ้าเป็นชั้นเจ้าฟ้ากับพระองค์เจ้า จะทรงชุดเต็มยศอย่างขัตติยราชกุมาร หรือเรียกว่าทรงเครื่องต้น คือทรงพระชฎากฐิน บางพระองค์ทรงพระมาลาปีกมียอดและพู่ บางพระองค์ทรงครุยและเหน็บกริชด้วย ที่พิเศษอีกอย่างคือผ้าห้อยหน้าห้อยข้าง เปลี่ยนเป็นพระสุบรรณกระถอบห้อยหน้าและชายไหวชายแครง งามงอนอ่อนช้อยด้วยทองลายกระหนกฝังเพชรพลอย เครื่องประดับนอกนั้นก็เต็มอัตราเช่นเดิม บางพระองค์จะเปลี่ยนสีอัญมณีในแต่ละชุดไม่ซ้ำกัน ตามที่เล่ามานะคะคุณผู้ฟังเป็นพระราชพิธีโสกันหรือเกศากัน ซึ่งในปัจจุบันแทบจะหาดูไม่ได้เลย แต่ก็อาจจะมีการจัดแสดงเป็นนิทรรศการชั่วครั้งชั่วคราวนะคะคุณผู้ฟัง หากใครได้มีโอกาสเยี่ยมชมก็ถือว่าเป็นโชคดีและเป็นโอกาสดี ขอบคุณเรื่องราวดีๆจากนิตยสารอนุรักษ์ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ